น้อง อันนี้คือน้องอะไรนะคะ
เจ๊กเจ๊ก
เจ๊กเจ๊กโกะไหนดูซิเอานิ่งๆนะคะ ถ่ายดูใกล้ๆหน่อย น้องเจ๊กเจ๊กโกะมันจะกัดมือเด้อ
มันว่ากามันจะยุม
มันจะหยุม
มันยุมแจ๊บ
เจ็บแห้งวะ เอาไว้หาละแม่จิท้ายดอกมันมาไกลโพดมันเหลียวว่าเห็น ไกลเกิน เฮ้ยมันยาวยืดที่น้ำเพชร
น้ำมือเอาไปทอดก็มา
เอาออกไปมันมันอยุกไก่มันนี่
มาขอไปนะ
พยานจักคนนี่พ่อยกับพยานนะ มันตัวยืดแล้วนั่น
แม่มันมีลูกนั่นแน่ลูก
เมโจดา
มึงแน่หนูมึงได้แอบหนูมึงได้เห็นนะ คือบอกดี
เป็นแต่มันความคิด